พี่มึงต้องรู้สึก เหมือนที่กูรู้สึกจากสิ่งที่พ่อมึงทำกับกูไว้
คุณเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะ
มึงจะได้เห็นว่าคนที่มึงรักตายไปต่อหน้าต่อตา มันเป็นยังไง
คุณคิดว่าหมอกล้องคือปฐมกาลเหรอ
ฆาตกรฉลาดมาก ไม่ทิ้งหลักฐานอะไรไว้เลย
แต่ถึงจะฉลาดแค่ไหนอ่ะก็เป็นได้แค่ฆาตกรสารเลวคนหนึ่ง
เราคือครอบครัวเดียวกัน นายรู้ใช่ไหม
บอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย